ราศีสิงห์ หยุดพักตั้งสติ นะพักก่อนนะรอจังหวะดีๆเดือนหน้า คือเดือนสิงหา และดวงชะตาจะพลิกเป็นดีฟันธง ราศีสิงห์ทำไมต้องหยุดพักตั้งสติ ทำไม ทำไมจึงต้องต้องตั้งสติ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องรู้ไว้ เอารูปดวงมา เห็นไหมลอลิงให้อากาศคือลัคนา ว่าถ้าอยู่ราศีสิงห์นะ มีเลขประจำราศีดาวประจำตัวตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่บ่งบอกบอกเรื่องราวของ กรรมมาแสดงผล กรรมวิบาก ว่าด้วยเรื่องของกฎแห่งกรรมหลักกรรม ไม่หนีออกจากพุทธศาสนา ส่วนจะแม่นหรือไม่แม่นเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้าไม่แม่นก็ต้องออกไปจากวงการถ้าแม่นก็ยังอยู่ได้ เพราะฉะนั้นขณะอาจารย์ดูดวงแบบปลายเปิดนะไม่ได้ดูดวงเฉพาะบุคคลนะ ก็เป็นที่ยอมรับมายาวนาน อยู่ในวงการเนี่ยมายี่สิบกว่าปีแล้วเป็นหมอดูมาสามสิบปีนะทั้งงานเขียนงานวิทยุงานทีวีงานเคเบิลทีวีงานทีวีฟรีทีวีทำมาหมดทุกอย่าง ยาวนานนะ เห็นไหม ดาวประจำตัวชาวราศีสิงห์คือเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่า ในช่วงช่วงเวลานี้เลขเจ็ดเห็นไหมเลขเจ็ดลอยเห็นไหมที่มีวงกลมสีแดงเล็งชะตา ตรงนี้เป็นพินทุบาทเป็นจุดตรึงดวงชะตาให้ชาวราศีสิงห์เกิดความรู้สึกอึดอัดติดขัดอึดอัดติดขัด มันไม่คล่องตัวขั้นเนื้อขั้นตัวไม่ลงตัวไม่สบายกายไม่สบายใจไม่สบายจิตหงุดหงิดงุ่นง่าน มันไม่ลงตัว ปกติตั้งแต่หนึ่งมีนาคมปีหกหกปีที่แล้วจนถึง ประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือปีหน้า ประมาณเดือนพฤษภาคมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะพ้นภัยจากดาวเสาร์เล็งแต่ยามนี้ตอนนี้ ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ จะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศ ในวันที่สิบหกกรกฎาคม เรียกว่าตนุคือดาวประจำตัววินาศ มันจึงไม่ควรทำอะไร มันจึงควรเก็บเนื้อเก็บตัวระมัดระวังตั้งสติไม่ประมาทรอบคอบไม่ใช้อารมณ์ไม่แสดงอารมณ์เก็บนิ่งสงบเหมือนสิงห์ ถ้าเป็นสุนัขก็เห่าไปเรื่อย ถ้าสิงห์นิ่ง เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีสิงห์ ในเดือนกรกฎาคมถ้าจะทำอะไรพอจะลืมตาอ้าปากพอจะขยับขยายไปได้นะ ก็สัปดาห์แรกหนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคม พอหลังจากนั้นมันจะ ห่อฟอ นะเหี่ยวนะเฉาเหงาหงอง หลังวันที่สิบหกกรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือน ต้องเก็บตัวเลยเพราะตนุวินาศ มันทำอะไรไม่ได้ แต่พอเข้าเดือนสิงหากลางเดือนไปแล้วนะ กลับมาคึกคักปึงปังปึงปังดังปังอ่าเห็นไหมเมื่อทายร้ายแล้วดีเมื่อไหร่ต้องบอกกล่าว คนดูจะได้เกิดความหวังและกำลังใจ แล้วก็คอยกลับไปพิสูจน์เข้าใจยัง นะ เพราะฉะนั้น ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ให้เข้าใจตามนี้ มันมีอะไรไหมล่ะอาจารย์ในยามที่ดวงชะตามัน มันฝ่อเงินฝ่องานฝ่อติดขัดสะดุดล่าช้า งานดีลูกน้องมีปัญหาอีกแล้วอุตส่าห์งานเข้ามาธรรมดา คุณก็ต้องเหนื่อยไปทำเอง <laughs> นะคือความหมายโลกมันก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยกระทุ้งและเสริมเป็นมหามงคลในยามนี้หาโอกาสกราบไหว้สักการะบูชาอารัธนาถึงหลวงปู่ พระมหาศิลา แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน หรือธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตามรูปภาพนี้ capture รูปภาพอีกภาพหนึ่งภาพสีน้ำมันนี้ไปได้นี่ภาพของอาจารย์ เอาไปบูชาแล้วคุณจะชื่นใจ ไหว้หลวงปู่ก่อนนอนทุกคืนอธิษฐานอาราธนาบารมีหลวงปู่รู้ท่านแผ่เมตตาบารมีเป็นเป็นปีของท่านนะ ที่จะเป็นมหามงคลแผ่เมตตาบารมีครั้งใหญ่ ให้แก่ผู้มีบุพเพกตบุญญาตา หรือหาโอกาสไปที่วัดสอง หาโอกาสไปทำบุญใหญ่ให้ดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวร ในบุญทักษิณานุประทานอุทิศประจำปี เป็นปีที่สิบสี่ไม่ใช่ปีแรกอาจารย์ทำอย่างต่อเนื่องมายาวนาน ปีที่สิบสี่ณวัดเจ้าอามบางขุนนนท์ถ้ามาไม่ได้โอนปัจจัยร่วมบุญตามศรัทธาได้ที่บัญชีของวัดเจ้าอาม บัญชีร่วมบุญนะมีเนี่ยตามที่ปรากฏ capture เอาไว้ capture ไว้ หรือจะเป็นเจ้าภาพพระไตรจีวรสังฆทานหรือจะออกโรงทาน ออกโรงทานทุเรียนพันโล ติดต่อที่ Line ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม จบเลยเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ให้คำตอบ นะครับ งานจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้คุณจะร่วมบุญได้สะดวกตามกำลังตามศรัทธานู่นนี่นั่นและปิดสุดท้ายสิ้นสุด สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมมีงานจบแล้วนะครับ เอาละครับนี่ต้องเรียนให้ได้ทราบ